อะไรอ๋อไม่ใช่ มินน้อยให้ของอะไรป้าแอนโอ้สวยมากเลย เออ มินน้อย แบ่งอะไรให้สวเนาะ
เอานมให้กินหน่อย ให้น้องดูดนมเลยลูก
นะไหน ไหนดูซิเราจะไปใส่อะไรไปไหนนี่สวัสดีค่ะ ฉันมีของฝากด้วยนะ สวยมากเลยกระเป๋า กระเป๋า
ดูดเลย
สวยมากเลย
ดูดเลย
อุ้ยตุ๊กตาอะไรอ่ะอุ้ยจะกินนมเหรอ
กินนมจ้าน้องจะกินนมดูดนมดูดนม
กินนมเหรอ อุ้ยเดี๋ยว จะ ทำไงดีเนี่ยจะเปิดตรงไหนล่ะ
เปิดไม่ได้
ไหนมันเปิดตรงไหนอะลูก
ให้โลนซ่า
ป้าแอนน่ะเปิดไม่ได้หรอก
เปิดตรงไหน โอ้อุ้มลูกแทนเหรอเอะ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  อุ้ยตุ๊กตานั้นตัวใหญ่จังเลย โอ้ยโอ้อันนี้ชื่อน้องอะไรคะมาบอกชื่อหน่อยอันนี้ชื่อน้องอะไร น้องเบบีแล้วอันนี้ล่ะอันนี้ชื่อน้องอะไรคะ
น้องน่ารัก
อ้าวแล้วนั่นล่ะ นั่นน่ะ
โลนซ่า
ไอ้โลนซ่า
โลนซ่า
โลนซ่า
เออโลนซ่า
ไหนเอาน้องล้นซ่ามาให้ดูหน่อยสิ
โอ้โหเหมือนตะลุงเลย
ไหน อ๋อ ล้นโอ้ ย ทำไมจับน้องหิ้วอย่างนั้น โอ้สงสารล้นซ่ามากเลยโอ้ไม่น่าเลยแม่หิ้วกันแบบนี้ FC ดู
อืม อ่า
เอออุ้ยเปิดได้ไง
เปิดได้ไง
มันก็หลุดออกหมดแล้วเหรออะไรที่อยู่ข้างใน
ไหนมาดูซิ มาดูซิเปิดได้ไงอ่ะ โอ้โหเก่งมากเลยอุ้ยน้องล้นซ่าดีใจมากเลย
มีเงินก็ยัดเข้าไป
โอ้
เก็บหอมรอมริบไว้
อันนี้เด็กกินนม อันนี้เด็กกินนมมีน้อยมีน้อย จุ๊บจุ๊บ
เอาเงินให้หน่อย
โอ้ย
โอ้ ยมีบ่เงินเหรียญ
นี่รักกันรักกันดูดี อุ้ยอันนี้น้องอะไรอันนี้น้องอะไรมาดูซินี่น้องอะไร
โอ้ยเป็นบัตรเด้อ
อุ้ยสามเลยนะคะอุ้ยสามเลยพี่น้อง
มีอยู่บ่เงินน่ะ
โอ้ยโอ้ยทำไมเธอน่ารักจังเลยอ่ะเธอกินข้าวหรือยังอ่ะเธอกินข้าวหรือยังหรอ
มีแต่เงินใบ เด้
กินข้าวยังคะ จุ๊บจุ๊บ
เพียนมีน้อยกินข้าวหรือยัง
อุ้ยเอาไปไว้ที่นอนเราดีกว่าสามตัวนี้ <laughs> ไปก่อน เอาไปไว้ที่นอนเราดีกว่า
เปิดตัวไหนก็ยังไม่กิ้งเลย
อ้าวไหนบอกรักกันไง
รักกันเรายังไม่ได้อีก
รักกันก็แบ่งได้นะ
แบ่งได้ให้กันได้
แบ่งหน่อยดิ แบ่งหน่อยได้ไหมคะ ให้อะไรป้าเอ็นเอาไปบ้าง อันไหนกลับไปบ้านให้ป้าเอ็นอันไหน ให้อันไหนอาชี้ที่ให้ป้าเอ็นอันไหน
โอ้ยมีแต่กุญแจ
อุ้ยอันนี้ตัวใหญ่ อ๋อมีน้อยชอบตัวเล็กใช่ไหมโอ้ป้าแอนจะเอาไปตัวใหญ่แล้ว เดี๋ยวคืนนี้จะหลอนกับป้าแอนหรือเปล่าเนาะ
ไม่ต้องใส่ละเพราะยังไม่มีเงินโอ้มีอยู่
<laughs> มินคืนนี้จะหลอนใส่ป้าแอนหรือเปล่า
อ่ะมี6 บาทลูกอ่ะหยอด6 บาท แล้วก็ปิดไว้ด้วยค่ะ
สวัสดีกันเด้อ
โอ้โหอันนี้น้องโลนซ่า
เอาอย่างไงนี่เห็นไหมนี่
อุ้ยที่เก็บเงินเหรอ
มันจน เดี๋ยวลำก่อนเห็นไหม
อุ้ยที่เก็บเงินไหนไหนดูซิเธอมีเงินเยอะไหม โอ้โหใครให้
มีอยู่6 บาทขอป้าแอนไป
ใครโอ้ป้าแอนไม่ได้ติดตังมาเลยเนี่ย โอ้
มันมีแต่สมุดเนี่ย
มีน้อยหอมแก้ม
เดี๋ยวลำก่อน อุ้ยยุงกัดแล้ว อุ้ยยุงกัดยุงกัด
เอา FC เอ้ย
เดี๋ยวไปเดิน
โอ้โหอันนี้ก็ของเล่นเยอะเลยนะเนี่ย
จ้าบ๊ายบายจ้า โอ้เราตกอีกแล้ว
บ๊ายบาย เสือไปเสือไปไป อ่า <laughs> สุดห่วงนะ FC เอ้ย สุดห่วงบ่อย่างเนาะมือนี้เนาะผิดปกตินะนี่ โอ้ห่วงไผนี่
จ้าไปบ้านลุงเสือได้ก็เอาไปโลด
เออ เออเอาใจเสือใหญ่เลยเอ้ยโอ้ยเอาใจเสือใหญ่เลยเว้ย <laughs> เออ
อันนี้ผมฉันสวยไหม
โอ้ใช่สวยค่ะสวยค่ะ
มีผีชื่อว่า
โอ้ยผีเสื้อด้วยโชว์หน่อยค่ะโชว์หน่อยแล้ว
ละอ่อนใจ
โอ้ยเอาโชว์ไกลๆหน่อยโชว์ไกลๆจะได้เห็นไปโชว์ตรงนู้นโชว์ตรงลุงเสือให้หน่อยไปโชว์หน่อยอ้าว
เละละอ่อนใจ
โอ้โหสวยมากเลยค่ะ อืม ไปเซเว่นมีตังกี่บาท
อันนี้ไม่ใช่
ไปเซเว่นมีตังกี่บาทลูก
ไลฟ์สด
อืม
มันต้องเครื่องนั้นเดี๋ยวไลฟ์สดก่อน
อืม มาแล้วมานี่มา ได้เป่าไหน อืม
เรียกไว้
<chuckles>
กิน
<chuckles>
แตงค่อยงามแล้วนะเสืออีกหน่อยได้กินแตงแล้ว
แตงที่ไหนปลูกที่ไหน
ข้างบ้านเสือ
เอ้า เหรอ
ลูกกำลังงาม้
โอ
ตาม
อืม อุ้ยเจอใครเจอใคร
เหมือนเสียงแม่จ่อยเหรอลูก
เจอใคร
เออเหมือนเสียงแม่จ่อยเนาะ
อืม
คิดถึงแม่จ่อยไหมลูกเดี๋ยวแม่จ่อยก็มาแล้ววันเสาร์นี้
ใครมาเอี้ยใครมาด้วย
ไปเดาเอา
เดาสิใครมาด้วย
ใครมาด้วย
มีน้อยใครมาด้วย
น้องพลอย ลุงกับกลับไม่ค่อยจะได้กิน
สีสูจ้า
อืม
ค่อยก็อยากได้เสียงกินเสียงแข็งเหมือนกัน แต่ว่าไม่รู้ค่อยจะไปหาหมออยู่
โอ้ย
เด้อช่วยหลานหน่อยเร็ว
เอาอะไร
อยากกินอะไรข้างในน่ะ เขาเรียกอะไรลูกขนมอะไรนี่ สายไหมบอก หรือขนมหวานหวานบอก
โอ้ยมันติด
อืม อร่อยเลย อร่อยเลย อืม อร่อยไหมคะ ใครซื้อให้ ใครซื้อให้ อ้าว ใครซื้อให้ลูก ใครซื้อให้ เห็นบอกว่าไปตลาดนัดกับใครคะวันเนี้ย มีนไปตลาดนัดกับใครลูก
ลูกกับหนู
อ๋อ ไปนั่งตรงพัดลมลูก ไปนั่งตรงพัดลมพูดหนุนไปอยู่ตรงพูดหนุนไป ไปเร็ว
ถ้ามันได้ลามเครือแล้วก็อีก1 อาทิตย์1 เดือนผ่านไปก็ได้กิน
อืมป้าดาบอกว่าปลูกแตงไว้
แตงหน่อย
ข้างบ้านเสือ เดี๋ยวจะได้กินแล้ว
ได้กินแล้วแตงลาย
เออ
เดี๋ยวลุงไถให้เดี๋ยวจะไปซื้อเม็ดแตงมา
อืม
นี่น้อย
อร่อยใหญ่เลย
อยากจังเลย
อร่อยใหญ่เลย แบ่งป้าไทยบ้านกินยางลูก
อยากจังเลย
แบ่งป้าไทยบ้านกินยาง อ้าม เออเอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยอร่อยอร่อยอร่อย อร่อยอร่อยเลยอร่อยเลย
อยากจังเลย
อร่อยเลยนะมาเสือแล้วบอกว่าจะเป๊ะจะไปนอนด้วย